สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัว วันนี้นะมีเมนูอาหารทานเล่นของทางเหนือนะครับ เป็นข้าวเกรียบนะครับ นั่นก็คือข้าวแคบครับ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ ครับ เรามาทำขั้นตอนแรกของข้าวแคบเลยนะครับ เดี๋ยวเราใส่แป้งลงไปก่อน ใส่แป้งข้าวเหนียวนะครับ แป้งข้าวเหนียวก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับ ใส่เกลือครับ ใส่งาดำครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนิดนึง แล้วก็ตามด้วยน้ำนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันครับ ครับ หลังจากเราผสมแป้งแล้วนะครับ เราจะมาทำตัวแป้งกันนะครับ นี่เราก็ตั้งน้ำไว้นะครับ ขึงผ้าไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเปิดรูไว้นิดนึงนะครับ เพื่อให้อากาศข้างใต้มันดันขึ้นมา มันจะได้สุกไวขึ้นนะครับ ครับ แล้วก็หยอดลงไปเลย ตัวแป้งที่เราผสมไว้เมื่อกี้ ทำเหมือนข้าวเกรียบปากหม้อครับ แล้วก็คนคนคนไป แล้วก็ปิดฝานะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ วิครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับ แป้งของเราก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เราจะใช้ไม้พายสองอันนะครับ ชุบน้ำกันมันติดนะครับ แซะด้านขอบมันก่อน หลังจากนั้นให้ดึงมันค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ ใช้ไม้อันหนึ่งพยุงมันไว้และอีกอันหนึ่งเขี่ยด้านใต้ให้มันขึ้นมาง่ายๆนะครับ พอได้แล้วนะครับ เราก็จะไปวางไว้ที่ภาชนะนะครับ เดี๋ยวนะขอตัวไปทำที่เหลือต่อนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปตากแดดประมาณวันถึงสองวันนะครับ หลังจากนั้นเราจะเอาไปปิ้งกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับ หลังจากที่เราเอาไปตากแดดประมาณ สอง วันนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนะจะเอาเข้าตู้อบใช้ไฟ สองร้อย นะครับ บนล่างพัดลมด้วยนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับ สำหรับใครที่มีเตาถ่านใช้เตาถ่านย่างก็นะครับ จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเอง เดี๋ยวมาดูกันครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับ ครับ หลังจากที่เราเอาข้าวแคบไปอบมาแล้วครับ จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากทำตามนะครับ สามารถเข้าไปดูสูตรอย่างละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของเรา food travel dot tv นะครับ สำหรับวันนี้นะลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย